เธอ บอกกับฉันว่าตัวเธอ จะรอ ไม่ว่านานเท่าไรรักของเราจะยังคงใจ ไม่ว่านานเท่าไรใจ เอ๋ยใจ จะยังคงเป็นเหมือนเดิม
เพลงนี้เป็นเพลงของวง Cocktail
แต่เธอ กลับไปทิ้งให้ตัวฉันเป็นเงา เธอลืมความรักเราเมื่อตัวเธอไม่เอาข้างกาย รักของเธอเริ่มนายเธอลืมมันแล้ว เธอทำให้ฉันเสียใจ เธอทำให้ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์รักทนงมงายเธอทำให้ฉันร้องไห้ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันตาย จากใจ
ขอเสียงดนตรีลงนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เธอ ยังคงจำภาพเธอจน วันนี้ ผ่านไปนานนับปีรักของเรายิ่งจางลงไป เธอลืมแล้วทุกสิ่งเธอลืมหมดแล้วจริงๆหรือเธอเพียงทิ้งให้ฉันเสียใจเธอทำให้ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์รักทนงมงายเธอทำให้ฉันร้องไห้ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันตายจากใจ ของฉันจากใจ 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 ของฉัน เธอทำฉันเสียใจ
เป็นเพลงที่ต้องมีสมาธิในการร้องสุดๆเราเห็นหน้าตาแต่ละคนที่อยู่แล้ว งงๆเพลงอะไร
ไม่เอาฟังได้ไหมครับ
อ่ะลองดู
เธอทำฉันเสียใจเธอทำให้ฉันร้อนรนทำ ฉันทุกข์ระทมงมงายเธอทำให้ฉันร้องไห้ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันตายจากใจ รักเธอมาเพียงไหนบอกรักเธอมาเท่าไร ไม่อาจทำให้เธอย้อนกลับมาเหมือนเดิมเธอทำให้ฉันช้ำใจ ทำให้ฉันเดือดร้อน เธอทำให้ฉันเสียใจ
แย่ ทรมานมากตอนสุดท้าย
ทรมานเหลือเกิน
อันนี้ได้เพิ่มเอง
มันทรมานจริงๆครับ
ว่าเราไม่ต้องร้องอย่างนี้ครับ คือจริงๆเพลงนี้มันจะเหมาะสมกับการเล่นเป็นแบนด์มากกว่าเพราะว่า
ใช่ครับผมเล่นเป็นวงมันจะมัน
มันจะได้แบบมันหนึ่งมันจะมันแล้วก็สองมันจะตามเราด้วย
ครับ
เราจะได้ไม่ต้องมั่ว กับการร้องเพลงแต่หลายคนเขาบอกว่าโดยเฉพาะแฟนคลับแอมแฟนคลับแอมอาจจะไม่เคยเห็นรุจกับเซนร้องเพลงด้วยกัน
ครับ
อาจจะรู้สึกว่า
ถ้าเห็นบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะครับ
มันทำอะไร แต่จริงๆมางานกับ P&G จะเห็นแล้วจะชินนะครับว่า เราจะมีความผิดพลาดให้เห็นเสมอซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยทำกันที่อื่นนะฮะจะมีที่นี่ที่เดียว
ถ้าวันไหนที่เราร้องเป๊ะ
เป๊ะเนี่ยแสดงว่าวันนั้นเนี่ย
ฝนตกพายุเข้าน้ำป่าไหลหลากแน่นอน
กินยาผิดถูกต้อง
ครับผม
ใช่แต่วันนี้เนี่ยพอดีเราก็ตั้งใจมานะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะร้องเพลงแบบที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยฟังเดี๋ยวจะมีอีก